สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับออป้าดีนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอากาศประจำวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีตอนนี้ ตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที ตอนนี้นะครับ ทั้งนาทั้งลมแรงนะครับทุกคน ลมที่แรงมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเท่านั้นที่ลมยังทำบ้านเรือนพังไม่ได้ หมายถึงหลังคานะครับ หมายถึงหลังคาบ้านที่มันจะพังลงมานะครับ หลังคาบ้าน หายไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่ยังไม่พังก็คือ ถ้าสมมติว่ามีบ้านประมาณนะครับ ถ้ามีบ้านอยู่ในประเทศไทยประมาณ สี่สิบ ล้านหลังเนี่ย มันจะเหลือแค่ประมาณ สี่แสน หลังที่ยังไม่พังเท่านั้นนะ บอกเลยถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย บ้านมีประมาณ ถ้าสมมติว่าบ้านมี สี่สิบ ล้านหลังเนี่ย ตอนนั้นจะเหลือประมาณ สี่แสน หลังที่ยังไม่พัง นั่น นั่นก็อยู่ นั่นก็ นั่นก็คือบ้านหนึ่งในบ้านเราด้วยที่ยังไม่พัง บ้านเรานี่แข็งแรงนะครับ หลังบ้านนี่หลังคาไม่หายก็ยังดีนะ ใช่ไหม ส่วนบ้านอื่นนี่หลังคานี่พังกันหมดแล้วนะครับ ในบริเวณการก่อสร้างเขตนี้ถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ถ้าทำ ถ้าทำออกมาช่วยๆเนี่ย บ้านป่านนี้คงพังหมดแล้วนะ นะครับ บ้านนี่หลังคาปลิวกันไปหลายบ้านแล้วล่ะ ถ้าบ้านออกมาไม่แข็งแรง แต่นี่บ้านน่าจะออกมาแข็งแรงแล้วคนติดหลังคา น่าจะ น่าจะมีฝีมือที่เชี่ยวชาญ น่าจะทำให้แข็งแรง หลังคาแข็งแรงได้ พรุ่งนี้ถ้าคาดมันลมแรงๆแบบนี้อีก โอกาสที่บ้านจะพังก็เริ่มลดลงแล้วนะ เหลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ บอกไปเลยนะครับ ของเราจะตีเลขกลมๆคือเป็น สี่สิบ หลัง สี่สิบ ล้านหลัง ซึ่งก็คือว่าในข้อมูลในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ จะมีบ้านปลูกมาเนี่ย ทั้งหมด สี่สิบ ล้านหลัง นะครับ ตั้งแต่นับ นับทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย จะมีบ้านอาศัยประมาณ สี่สิบ ล้านหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ บอกเลยว่ามีบ้าน สี่สิบ ล้านหลัง แต่วันนี้เหลือบ้านที่แข็งแรงได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หมายความว่าอะไรล่ะ เหลือคำว่าบ้านที่จะแข็งแรงเหลือประมาณ สี่แสน หลังเท่านั้น แค่ สี่แสน หลังนะครับ สี่นั่นอีกประมาณสามสิบเก้าล้านหกแสนหลังอ่ะคือบ้านพังหลังคาปลิวไม่มีหลังคาอยู่ เวลาเวลาฝนตกลงมาในช่วง หน้าฝนหรือฤดูฝนอย่างเงี้ย ในฤดูฝนถัดไปมันอาจจะทำให้ ฝนเข้ามาในบ้านได้แต่ตอนนี้ที่มันแต่ตอนนี้มันมันมันสงบก็คือมันมีเพราะว่ามันไม่มีสโนว์มารบกวนแล้วก็ก็ยังโอเคนะที่ยังไม่มีสโนว์มารบกวนทำให้ บ้านยังไม่พังบ้านก็ยังไม่มี ปัญหาเพิ่มแต่ภาคใต้เนี่ยจะหนักนะภาคใต้นี่ผลกระทบน่าจะไปอยู่ภาคใต้เพราะตอนนี้สโนว์ก็ ลงมาถล่มใต้มากขึ้นนะครับ บอกว่าในแต่ละจังหวัดนี้จะมีพายุสโนว์นะ บอกเลยไม่ไม่คุ้มค่ากับการที่มันตก นะครับ เพราะการตกของสโนว์ในหนึ่งครั้งมันอาจจะไม่ได้ตกแป๊บเดียวถ้ามันมาในเป็นเมฆถ้ามันมามันเป็นเมฆก้อนใหญ่ มันก็ไม่ได้ตกแป๊บเดียวมันอาจจะตกนาน ตอนนี้เหลือบ้านสี่แสนหลังที่ยังรอดได้หลังคาแข็งแรง แต่ก็มีอีกประมาณ อีกประมาณไม่กี่อีก ประมาณน่าจะประมาณอีกสองสามแสนหลังที่หลังคาจะเริ่มจะเริ่มอ่อนแอแล้วและเสี่ยงต่อการถล่มในอนาคตเสี่ยงต่อการปลิวในอนาคต ดังนั้นบ้านจะต้องออกมาให้แข็งแรงกว่านี้แน่นอน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนาะแล้วแล้วในวันจะแบบแค่ประมาณวันที่ สิบห้า สิบหก นี้คาดว่า เพราะว่าน่าจะมีคณะกรรมการมาแจ้งทำมาแก้มาซ่อมหลังคา ถ้า แต่ปีนี้มันไม่มีฤดูฝนนะครับ แต่ฝนสามารถสูบตกได้ตามฤดูกาลนะ ปีนี้มันฝนมันฝนฝนหรือสโนว์แหละ ฝนหรือสโนว์ฝนและสโนว์มันจะตกสุ่มตามเวลาต่างๆก็คือพยากรณ์อากาศนั่นแหละมันจะทำให้เกิดการสุ่ม นะครับ เลขมันจะไปสุ่มๆเดี๋ยวมันจะสุ่มไง ถ้าข้าวมันมันจะเป็นมันจะแต่ละค่ามันก็จะสุ่ม ซึ่งถ้าเลขในแต่ละหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ไม่แน่นะ แต่เกิดว่ามันจะสุ่มให้ตกไงแต่ภาคใต้ตกแล้วซวยเลยแล้วบ้านที่อยู่ภาคใต้ถ้าผ่านตอนนี้สโนว์นี่ทะลุเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้กรุงเทพก็หนาวนะติดลบห้าสิบเอ็ดองศา พรุ่งนี้ถ้าลมยังแรงต่อเนื่องบ้านจะ มีแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ยังรอดสภาพจากบ้านที่เก่าจนพัง นะครับ บ้านจะเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่บ้านยังรอด แต่ถ้าลมยังมีแรงยังมีเรี่ยวแรงต่อไปนะ บ้านจะเหลือถ้าวันนี้วันที่สิบเอ็ดใช่ไหมเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือคือสี่แสนหลัง ส่วนในวันที่สิบสองมันจะเหลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบสาม ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบสี่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบห้า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบหก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าถ้าบ้านยังแรงถ้าลมแรงต่อไปถึงวันที่สิบหกนะลมจะทำให้บ้านเหลือเพียงแค่สองแสนหลัง ก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าลมยังแรงต่อเนื่องจนถึงวันที่สิบหก แล้วไม่มีใครมาแก้ไขซ่อมแซม จะเหลือเปอร์เซ็นต์เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็คือบ้านจาก สี่สิบ ล้านหลังก็จะเหลือเพียงแค่ สองแสน หลัง ที่ยังรอดชีวิต จากเหตุการณ์ลมพัดแรง แรงนะ แรงพอกับพายุไต้ฝุ่นระดับหนึ่งแน่นอนนะครับ ลองไปดูเลยว่าลมแรงแค่ไหนนี่ ต้นไม้นี่แบบสั่นอย่างแรง ประตูบ้านทีเนี่ยต้องปิดให้แน่นเลยนะครับ ไม่งั้นประตูนี่เปิดออกแรงลม และต้องล็อกด้วยนะ ถ้าไม่ถ้าไม่ล็อกกลอนประตู ผลสุดท้ายคือถ้าลมแรงนะ ประตูนี่เปิดดังแบบ ตึ้งเลยนะครับ เปิดไปโดนขอบระเบียงไง มันไปเปิดไปโดนขอบระเบียงนั่นแหละ เวลานั้นมันก็ชิบหายหมด เวลาข้าวของบ้านก็จะพังกว่าเร็วกว่าเดิม เพราะประตูมันไปเปิดกระแทกไง แล้วบ้านเรายิ่ง สามสิบสี่ ปีแล้วด้วยนะ อยู่ในเกณฑ์ที่บ้านเก่าแล้วทุกคน แล้วบ้านเราก็สร้างมา สามสิบสี่ ปีแล้ว สามสิบสี่ ปีมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาที่ผ่านมาแล้ว นานแล้วนะที่สร้างเสร็จมาเนี่ย เดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด มกรานี้ คณะกรรมการจะลงมาตรวจบ้านเฟสสอง ก็คือบ้านตั้งแต่ตึกอาคารส้มลงไปถึงสุดซอย หรือว่าง่ายคือระยะทาง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสามร้อย เมตร ก็คือแค่นั้นแหละ ส่วนเฟสหนึ่งนะครับ แจ้งเลยมา แจ้งว่าเขาจะมาวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า เขาจะมาเร็วกว่าเฟสสอง เพราะว่าเป็นบ้านที่เสร็จเร็วกว่า ในบ้านส่วนนี้จะมีโอกาสเสี่ยงถล่มสูงกว่า โดยเฉพาะบ้านหลังตึกขาวๆตึกแรกที่เห็นนั่นแหละ อยู่หน้า อยู่หน้าปากซอยข้างๆร้านท็อปอะไรอะ ท็อปเดลี่อะ ร้าน บ้านตึกขาวๆอะที่มันอยู่ใกล้ร้านท็อปเดลี่ นั่นแหละที่มันอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นบ้านแรกที่โอกาสสูงสุดที่บ้านจะพังลงมา เป็นคนแรก นะครับ หลังจากนั้นจะก็ค่อยทอดต่อลงไปเรื่อยๆหลายหมู่บ้าน นะครับ แต่หน้าปากซอยใช่ไหมก็จะก็จะมีร้าน ในอดีตนะ เป็นบะเป็นในอดีตนะคะ เป็นร้าน ตอน นี้กลายเป็นร้านท็อปเดลี่เนาะเป็น เป็นร้านที่ป้ายสีแดงๆอ่ะร้านใหม่ที่เขา renovate มาเป็นร้านใหม่ เปลี่ยนมาตั้งแต่ปี ปลายปีหกหกแล้วนะครับ ก็คือปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้ว แล้วก็ยังอยู่มาถึงเราจนถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนาะแล้วพนักงานอะไรก็ เขาก็เหลือตอนถ้าถ้าไปตอนเช้านะเหลือจะเหลือเพียงแค่คนเดียวในการนะคะเพราะว่าคนเขาไม่ได้ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนไง แต่ตอนเช้าสายๆเที่ยงอะคนจะมาเยอะกว่าเพราะว่าเขาตื่นเพราะว่าเขาตื่นแต่เช้าไง ตอนนะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีแต่ตอนนี้มืดแล้วโอ้มืดแล้วนะ แต่ยังดียังไม่มืดเหมือนเดือน พฤศจิกาหรือธันวาที่ผ่านมาถ้าเป็นตอนนั้นนะคงจะมืดหนักกว่านี้เร็วมากๆแต่ดีที่ตอนนี้มันมืดช้าลง มืดช้าลงเพียงแค่ ห้านาทีก็เห็นผลแล้วว่ามันสว่างขึ้น แม้จะมืด ช้าลงเพียงแค่ห้านาทีแต่มันก็รู้สึก ได้ว่ามันก็พอที่จะทำให้แสงสว่างมันนานขึ้นได้ เล็กน้อย และแดดก็จะส่องได้นานโดยถ้าเป็นถ้าเป็นช่วงในฤดูฤดูร้อนนะ ตอนนี้ก็มีแดดส่องอยู่แต่เวลาถ้ามีถ้า เกิดมีฝนตกลงมามันก็จะมืดนั่นแหละ ถ้าเกิดมีพายุฝนสโนว์ตกลงมา ในช่วงในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงที่เดือนอุ่นสุด คาดว่าเดือนมิถุนายนจะเป็นช่วงที่เดือนที่อุ่นที่สุด อุณหภูมิก็จะสูงเกินศูนย์องศาก็จะทำให้ไม่มีสโนว์ก็จะกลายเป็นฝนตกในช่วงนั้นแทน นะครับ และสโนว์เนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่กับเรานะไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม น่าแน่ใจเลยว่าสโนว์เนี่ยจะอยู่กับเรา ปิดน่าจะอยู่กับเราได้นานมากเดือนมีนาก็ได้เล่นสโนว์กันเดือนมีนาปิดเทอมเราก็ได้เล่นสโนว์ นะครับเล่นเจ็ตสกีอย่างเงี้ยนะครับ หรือไม่ก็ไป เล่นเจ็ตสกีบนแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเงี้ย สนุกเหมือนกันนะถ้าไปเล่นแบบนั้นอ่ะ เดี๋ยวปิดเทอมนี้ถ้ายังไม่ละลายหรืออุณหภูมิยังต่ำกว่าศูนย์องศาก็ยังพอไปเล่นได้ แต่ถ้าอุณหภูมิมันเริ่มสูงเกินศูนย์องศานี่สิอันนี้เราอย่าเล่นเพราะว่า น้ำจะเริ่มละลายแล้วแล้ว แล้วเราก็จะจมน้ำเย็นจัด นะครับ ตอนนี้นี่สโนว์ปกคลุมทั่วกรุงเทพมหานครแล้วนะคะเพราะมันตกทั่วแล้ว มาตั้งแต่ตกทั่วมามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาแล้วที่มันตกหนักๆตอนที่มันตกหนักๆอ่ะ ตกทั่ว ตกทั่วกรุงเลย วันที่สิบสามพฤศจิกาเป็นวันที่เหตุการณ์นั่นแหละที่ตกตอนกลางคืนน่ะตกทั่วกรุงเลยทำให้สโนว์นี่ไปทั่วกรุงได้เลย นะครับ ถ้าใครไปเล่นน้ำบนอ่าวไทยนะมันคงจะสนุกเหมือนกันใช่ไหมล่ะ เพราะทุกอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเนี่ย มันก็มีเหตุผลเหมือนกันเนาะ ซึ่งถ้าถ้าอุณหภูมิติดลบห้าสิบเนี่ย น้ำแข็งจะมีความหนาประมาณศูนย์จุด มันจะมีความหนาประมาณ เท่าไหร่ หนาประมาณห้าสิบเซนเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ต่ำสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าเซนหรือไม่ก็หนาสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณห้าเมตร นะครับ ท่านได้ไงเนาะน้ำลึกห้าสิบเซนนี่ถือว่า ถือว่าเพียงพอที่จะทำให้เราไม่ตกน้ำเย็นจัด นะครับแต่ต้องมีความหนาแน่นให้พอนะถ้าน้ำยัง ถ้าน้ำแน่ถ้าน้ำยังแข็งไม่พอก็ยังลงไปไม่ได้แต่อ่าวไทยนี่น่าจะแข็งแล้วเหมือนกันเพราะมัน หนาวนานแล้วเนาะ ตอนนี้ติดลบห้าสิบในกรุงเทพนี่ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่หนาวจัดมาก ตอนนี้ถ้าพรุ่งนี้ลมแรงอีกบ้านจะเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สภาพยังสภาพจะมีกึ่งพังแล้วก็จะมีดี ขอบคุณครับ